ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัดร้อยแปดไบเกอร์สร้างฝันสโลแกนไปทุกที่ที่มีรูอีกแล้วนะครับท่าน <laughs> วันนี้ก็มีสาระดีๆอีกแล้วนะครับท่าน อ่าวันนี้จะพามาซ่อมเจ้าอ่าเวฟร้อยสิบ ไอ นะครับผม เวฟร้อยสิบ ไอ ตัวนี้ก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับผมวันนี้เข้ามาใหม่นะครับผม สตาร์ทมือสตาร์ทติดนะครับผมแต่สตาร์ทเท้าเนี่ยสตาร์ทไม่ได้เลยครับผมเครื่องยนต์มันก็วืดวืดวืดว่างไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่ามันเป็นสาเหตุอะไรนะครับผมถ้า ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนใช้รถรุ่นนี้แต่ใช้กันทุกคนแหละนะครับผมเนี่ย อ่า เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ว่ามันเป็นสาเหตุอะไรเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ให้ให้ฟังก่อนนะครับผม อ่าสตาร์ทได้ครับ ครับมันสตาร์ทได้ครับผมเนี่ยรถอะเร่งได้ปกติครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวดับให้ดูแล้วก็ลองสตาร์ทนะครับผม อ่าไฟหน้าปัดมันก็โชว์นะครับผม สตาร์ทเท้าไม่ได้นะครับผมเนี่ย ให้ดู กล้องมันก็จะอย่างนี้นะครับผมนี่ นี่มันว่างวึดวึดวึดไปเลยนะครับผมถ้าเจออาการอย่างนี้แต่ รถสตาร์ทเท้าได้เอ้ยสตาร์ทมือได้สตาร์ทเท้าไม่ได้ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาลงก่อนอ่าให้อยู่ในท่าขี่นะครับผมอันนี้อยู่ท่าขี่แล้ว เดี๋ยวดูเข้าเกียร์นะครับผมเนี่ยอ่ะ เกียร์หนึ่งไม่ไปครับผม สองก็ไม่ไปแต่ซีลมันขาดนะครับผมสาม สี่ก็ไม่ไปแต่วิววิวไม้ขาดครับผม อ่า รถมันติดปกติแต่เข้าเกียร์ไม่ไปนะครับผมสตาร์ทเท้าไม่ได้อ่าวันนี้ก็มาวิเคราะห์กันนะครับผม ติดเครื่องปกติเลยครับผมไม่ดังโก้แกรกโก้แกรกไม่มีอะไรเลยครับ ก็ให้ วิเคราะห์ คำนวณเลยนะครับผมว่าปลายข้อเหวี่ยงอ่ะมันขาดนะครับตัวเนี้ยอ่าถ้า F เอฟ ซี เจอแบบนี้แล้วก็ คำนวณได้เลยว่าปลายข้อเหวี่ยงขาดครับผมมันไม่ใช่ชามคาดหลุดคาดลื่นคาดหักคาดพังหรือว่าก้อนคาดมัน ไม่ทำงานไม่ใช่นะครับผมพวกนี้ถ้ามันหลุดออกมามันจะดังโคก อันนี้ผมจะฟันธงว่ามันเป็นเอ่อ ปลายข้อเหวี่ยงมันขาดครับผมแขนนะที่เรียกกันนะแขนขาดที่เรียกนิยมเรียกแขนขาดแขนขาดนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวมาลองแกะพร้อมกันเลยนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับผมมันก็อาจจะมีคาดเคลื่อนว่ามันจะมีเอ่อ อืม น็อตคลัตช์หลุดหรือว่าตัว คลัตช์วันเวฟเสื่อมสภาพหรือว่าหลุดออกมาแต่ อ่าที่เราฟังเสียงแล้ววิเคราะห์แล้วมันไม่ใช่นะครับผมอันนี้จะ แขนขาดอย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะไอ้เวลาสตาร์ทเนี่ยมันสตาร์ทได้ว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะถามว่าแขนขาดทำไมสตาร์ทได้ก็เพราะมันไดสตาร์ทเนี่ยนะครับผมมันจะไปฉุดที่แม็กไฟฝั่งนู้นเลยนะครับผมเนี่ยอ่าจะมาฉุดฝั่งนี้ แม็กไฟฝั่งนี้เลยโดยตรงครับจากข้อเหวี่ยงเลยนะครับเวลาสตาร์ทมือแต่เวลาสตาร์ทเท้ามันต้องไป ใช้เฟืองสะพานไปเกี่ยวกับอ่าราวเกียร์ราวเกียร์ก็จะมาขับเคลื่อนมา ปั่นที่ เสื้อคลัตช์ชามคลัตช์ใหญ่ชามคลัตช์ใหญ่ก็จะต่อมาที่อ่า เฟืองขับเฟืองขับก็จะ ต่อมาจากเฟืองขับก็จะมาที่อ่า คลัตช์วันเวคลัตช์วันเวมันจะเป็นฟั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 นอยู่ครับผมมันก็จะขับเคลื่อนให้ข้อเหวี่ยงหมุนนะครับผมมันก็จะหลายขั้นตอนเพราะอีตรงที่ฟันเฟืองคลัตช์วันเวมันเกาะแล้วมันขาดมันก็จะกลาย มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยว่างอย่างนี้เลยครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันว่าจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเราก็ลองวินิจฉัยก่อนมันอยู่ข้างในอาการมันเป็นอย่างนี้นะอ่า เอฟ ซี จะได้ว่าไม่ต้องตกใจนะครับอ่าเดี๋ยว อ่าแกะให้ดูว่า แขนขาดหรือเปล่านะครับปลายข้อเหวี่ยงขาดหรือเปล่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาแกะพร้อมกัน ครับเราจัดการถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งเลยนะครับผม อ้าวไม่ได้ล็อกมาอีก เดี๋ยวผมลองล็อกก่อนนะมันมันหลวมแล้วมันจะรูดหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนว่ามันรูดเปล่า โอ้ยเกลียวรูดด้วยเลยพอดีครับผมถ้าเจอ ถ้าช่างหรือว่าอ่าลูกไอ้ท่านผู้ชมเจอเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องเห็นน้ำมันเครื่องน็อตหลวมเนี่ยอย่าเพิ่งขันออกมานะครับผมลองขันเข้าไปก่อนนะครับ เทสเมื่อความชัวร์ว่าเกลียวมันรูดหรือเปล่าอันนี้ผมเจอ มันหลวมครับผมก็ลองขันเข้าไปแสดงว่ามันรูดครับผม อันนี้ก็ เออ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะครับว่ามันทำไม ชอบรูดนะครับผมอ่าน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยมันรูดจากสาเหตุอะไรนะครับ อืมเดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีนะครับผม บอกในคลิปนี้แหละอ่าไม่ทำไม่ทำคลิปใหม่ละ อ่าน็อตชอบรูดนะครับผมครับหลักๆอ่า เกลียวน็อตน้ำมันเครื่องที่รูดนะครับผม อ่าหนึ่ง ช่างไม่ช่างนะอันนี้ก็บอกก่อน ช่างไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแหวนรองน้ำมันเครื่องนะครับผมสองหรือว่าเปลี่ยนแหวนรองน้ำมันเครื่องผมเจอประจำเลยนะครับจะใส่ซ้อนกันสองตัวเลยไม่เอาอันเก่าออกนะครับ ทำไมสาเหตุมันเกี่ยวอะไรกันอ่านะก็จะบอกเลย อ่าเวลาแหวนเนี่ยครับผมมันเป็นปีเนียมนะครับรองกันซึมเนี่ยเวลาเราใช้บีบไปแล้วเนี่ยมันจะแบนนะครับผม มันแบนปั๊บแล้วมันก็จะมาอัดอยู่ตรงเกลียวนะครับผมมันจะจะมีขอบนูนขึ้นมาเลยนะครับผม เวลาถ่ายแล้วให้เปลี่ยนเลยนะครับผมทีนี้เวลาถ่ายกันเนี่ยขันไม่มีกำหนดกันเลยนะครับขันเกินกำหนดอัดกันเต็มที่เลยจนมันแบนปิ้นออกมาเลยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยอ่าเนี่ยเบียดแบนปิ้นออกตรงเนี้ยก็จะบางแล้วก็ขาดเลยนะครับผมด้านหน้าสัมผัสเนี่ยขาดมันก็จะไปเป็นเศษครับผมก็ไปเข้าอยู่ซอกกับเกลียวนะครับผมมันก็ทำให้ไปฝืดแล้วขันออกลูดนะครับผมมันสาเหตุนะครับผมคือน็อตอ่าแหวนตัวเนี้ย ไม่แพงแล้วครับผมตัวละห้าบาทสิบบาทให้เปลี่ยนเลยครับผมหลังถ่ายเปลี่ยนหนึ่งครั้งหรือว่าถ้าเราประหยัดมันจะได้สองครั้งต่อหนึ่ง อ่า ต่อหนึ่งครั้งนะครับสองครั้งต่อหนึ่งนะครับสองครั้งหมายความว่าน้ำมันเครื่องสองครั้ง เปลี่ยนแหวนหนึ่งครั้งอ่าถ้าเรามีทรัพย์กำลังเหลือก็เปลี่ยนครั้งเปลี่ยนครั้งต่อครั้งเปลี่ยนต่อครั้งเลยนะครับผมเนี่ยดูดูตัวอย่างครับผมผมจะให้ดูนี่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 อ่านี่แบนออกมาอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่ใส่โอลงโอลิงอะไรป้องกันกันรั่วกันซึมมัน มันหมดแล้วไม่ใช่โอลิงนะครับผมอ่าเป็น อ่า กาวไอ้ ผ้าพันเกลียวนะครับผมเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยสาเหตุไม่เปลี่ยนตัวนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้จะบางอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่าเดี๋ยวเอาผ้าพันเกลียวออกก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูจะๆเลยว่าสาเหตุมันจริงหรือเปล่านะครับผมในตัวเอ่อ ถ่ายนะแหวนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่เปลี่ยนกันนะครับผมแหวนกันซึมเนี่ยจากตัวละห้าบาทสิบบาทเนี่ยกลายเป็นพันเลยนะครับผมถ้าเวลาทำเกลียวเนี่ยต้องต้องต้อง เสียเป็นพันนะครับผมต้องผ่าเครื่องออกมา เอ่อทำเกลียวมันนะครับผมถ้าทำคาตัวมันไม่ได้ดีนะครับผมเดี๋ยวเวลาเราทำเกลียวไปแล้วมันตะแคงซ้ายตะแคงขวาเห็นลูกค้าทำมาหลายคนละ ขันก็ไม่อยู่นะครับผมถ้าถ้าอันเนี้ยมันเอียงนิดนึงหนึ่งเส้นผมหรือสองเส้นผมเนี่ยอีกด้านสนิทอีกด้านไม่สนิทเนี่ยมันจะซึมตลอดครับทีนี้เราก็จะก้องเกิดอาการขันให้แน่น ให้ตรงนี้ยุบให้มากแล้วตรงนี้ได้ไปแตะเนื้อสัมผัสกับหน้าแข้งมันจะไม่ให้รั่วนะครับผมนี่เป็นอย่างนี้เลยครับผมนี่เอาไม่ออกเลย ดูดูโอ้โห ไม่รู้ก็ไม่รู้ไปทีครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยจากที่เงินไม่กี่บาทจะมาแลกเงินพันนะครับผมไม่ไม่คุ้มอ่ะนะ อ่าท่านผู้ชมครับมันไม่คุ้มครับเนี่ย และน้ำมันเครื่องแห้งแล้วก็พายเครื่องยนต์เราพังนะครับผมนี่ ดูดูอาการนะครับผมจะให้ดูอาการเนี่ยอ่าเนี่ย นี่ต้องบิดออกเลยโอ้โห โอ้โห บาดมีสิทธิ์บาดมือเลยนะเนี่ย มันคมเป็นสังกะสีแล้วอ๋อ อย่าเลียนแบบอย่างนี้นะครับผมถ้าเท้าออกไม่เป็นเดี๋ยว เดี๋ยวใช้ใช้ผ้าใช้ผ้าจับดีกว่า อันตรายโอ้โหดูความฝืด ความฝืดฝืดนะดูเลย โอ้โหเดี๋ยวไปหาครีมอีกอันดีกว่า นี่ครับโอ้โหอันนี้ก็จะให้ดู อ่าว่าไอตัวนั้นแขนมันอ่าข้อเหวี่ยงขาดป่ะครับผมแต่เดี๋ยวเวลารื้อหรือว่าประกอบ ก็ให้ดูนิดหน่อยแต่ประกอบจะไม่ให้ดูแล้วครับผมเพราะมันมีอ่าประกอบเครื่องเวฟร้อยสิบครับเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกันอ่ะ ดูครับผมนี่โอ้โห มันบางอย่างนี้แล้วก็มันเป็น เศษขี้เหล็กนะครับผมก็ไปอยู่กับเกลียวครับผมแล้วก็ขันออกมันก็พาให้เกลียวรูดนะครับผมเพราะมันเป็นปีเนียมเวลาเรามาถ่ายตอนเครื่องยนต์มันร้อนด้วยนะครับ ปีเนียมก็เลยอ่อนตัวด้วยนะครับผมเท่านั้นแหละอ่าตอนนี้ก็อย่าไปขี้เหนียวมันนะครับผมสำหรับตัวนี้ถ้า ถ้าเนี่ยดูโหคอดเลยขันจนตรงนี้จะขาดด้วยนะครับผมท่านผู้ชมดูหรือว่า เอฟ ซี ดูนี่ก็บอกช่างให้เปลี่ยนแหวนรองทุกครั้งหลังเปลี่ยนนะครับผม ถ้าน็อตสภาพไม่พร้อมใช้ก็ให้เปลี่ยนน็อตด้วยเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนน็อตแล้วก็ทำเกลียวใหม่โอเค โอเคจะเห็นไหมครับเนี่ยอ้าวแกนสเตอร์หน้าเราก็เช็คนะครับผมมันเข้าเกียร์เอาไม่รูดนะครับผมเนี่ยอ่ะ แกนเตอร์หน้าไม่รูดนะครับผมอ่าไม่ใช่ว่าแกนเตอร์หน้ารูดอีกอ่า รถไม่ไปนะครับผมอันนี้ก็เช็คเข้าให้ละเอียดก่อนนะครับก่อนจะรื้อเครื่องมันนะครับผมอ่าอันนี้แกนเตอร์หน้าใช้ได้ไม่รูดโอเค เดี๋ยวเราแกะฝากันนะครับผมอ่าฝาละถึงเวลาแกะแล้วแกะอุปกรณ์มันหมดไปแล้วครับผมเดี๋ยวขั้นแรกแกะฝาก่อน โอเคจะให้แกะเห็นแกะฝานะครับ ครับก่อนจะฝาออกก็ปลดเบรกด้านหลังนะครับผมให้มัน ลึกลงไปนะครับผม แทนแทนแทนโอ้โห จริงไหมครับท่านผู้ชมฮ่าฮ่าขาดไปเลยครับผมนะวินิจฉัยอย่างนี้เลยนะครับผมขาด ปลายข้อเหวี่ยงขาดนะครับผมอ่าที่เรียกว่าแขนนะครับผมที่เราคำนวณกันบอกว่าวินิจฉัยโรคแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ วินิจฉัยออกมาแล้วมันขาดครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมอย่างนี้ขาดครับผม อันนี้ชามคลัตช์ก็เสื่อมสภาพไปเลยนะครับผมอ่า หมดสภาพ โอเคมันจะออกมาแล้วอย่างนี้มันจะเสียบเข้าไปในรูนี้นะครับผมเนี่ยอ่า ออกมาครับมันทรงอย่างนี้เดี๋ยวเราเอาน็อตนี้ออกแล้วก็ยิง คลายน็อต โอเคคลัตช์ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ชามตัวนี้มันหมดสภาพไปเลยนะครับผม แขนขาดอ่าปลายข้อเหวี่ยงขาดนะครับผม วินิจฉัยง่ายๆนะครับผมถ้ามันไม่ใช่ว่าอ่า ปลายข้อเหวี่ยงขาดเนี่ยถ้าน็อตพวกนี้คลายมันจะหลุดออกมาแล้วก็จะมาสีกับตรงนี้นะครับผมจะดังโครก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 ครับผมหรือว่าล็อกน็อตที่เสื้อคลัตช์ตัวนี้ไม่แน่นมันก็จะหลุดออกมามันก็จะดัง ครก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 ครับผมอ่าเครื่องจะคัดสั่นเขย่าอย่างนี้ต้องเอาเครื่องลงแล้วก็ผ่านะครับผมอันนี้ ที่วินิจฉัยตรงเป๊ะเลยนะครับอืม เอฟ ซี ถ้าเจออย่างนี้นะสตาร์ทเท้าวืดวืดวืดสตาร์ทมือติดนะครับผมแสดงว่า เอ่อ ปลายข้อเหวี่ยงขาดนะครับผมหรือว่ารถไม่มีสตาร์ทจะเช็คยังไงก็คือ อ่า เข้าเกียร์ก็ไม่ได้ครับผมเข้าเกียร์ก็ไม่หันอ่า มันต้องใช้แรงฉุดไดฝั่งนู้นกับแม็กไฟอ่ะมันถึงจะหันครับผมเพราะตัวนี้มันต้องใช้เฟืองตัวนี้หมุนครับใช้ตัวนี้หมุนครับตัวนี้มันขาดแต่แรกก็เลยหมุนไม่ได้นะครับผม อ่าปลายข้อเหวี่ยงขาดมันจะอยู่ทรงนี้นะครับอ่าโอเค ไอ้ปลายข้อเหวี่ยงขาดมีหลายกรณีครับผมบางทีเอ่อ ไปซ่อมมาแกะออกมาเนี่ยใช้สกัดตอก ตอกน็อตตัวนี้ออกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะถ้าไปเอาเหล็กสกัดน็อตตัวนี้ออกปลายข้อเหวี่ยงจะคดทันทีเลยนะครับผม มันจะ ไม่ได้ศูนย์ อ่าเดี๋ยวผมเอาออกให้ดูก่อน ทีนี้ถ้ามันโบก ปลายตัวนี้จะยาวนะครับผมปลายแขนตัวนี้จะยาวมากเลย ครับตัวเนี้ยอ่าเวลาเอาออกกันเนี่ยมันจะต้อง ใช้เหล็กสกัดนะครับผมเนี่ยอ่าเพราะมันเป็นแจบล็อกง่ามนะครับผมเพราะเวลาไปซ่อมแล้วบางช่างจะไม่มีแจบล็อกง่ามก็ต้องใช้ อ่าสักลายตอกเหล็กสกัดนะครับตอกแล้วมันก็เกิดอาการคดโบก ปลายข้อเหวี่ยงนี้ต้องให้ตรงจริงๆครับผมมันอยู่อย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็จะถูกประคองด้วยเอ่อแคร้งฝาครอบมันนะครับผมแต่นี้ถ้ามันคดมากๆอ่ะมันก็เกิดอาการ บิด เอียงตามคดมันไปไม่ได้นะครับผม มันก็เลยขืนกันก็จะขาดนะครับผมจะหักง่ายอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมในกรณีที่มันขาดนะครับข้อเหวี่ยงไม่เที่ยงก็ขาดนะครับผม แล้วก็กระชากบ่อยๆก็ขาดนะครับอืมโอเค รู้ตามนี้กันนะครับผมอ่ะมันจะหลุดออกมาอย่างนี้เลย โอเค นี่จะเป็นอย่างนี้ถ้าไอ้ตัวเนี้ยเทียมก็จะขาดตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะขาดหรือว่าหลักนี่หักนะครับ อาการที่มันจะมีเกิดขึ้นได้นะครับผม ครับปลายมันจะขาดอยู่อย่างนี้อ้าวมันจะอยู่อย่างนี้นะครับอ่านี่อย่างนี้อ่านี่ ขาดออกมาเวลาสตาร์ทอะไรตัวนี้มันต้องฉุดนะครับผมอ่าเนี่ยที่มันไม่ฉุดก็ไอ้ตรงนี้มันหลุดออกมาโอเคครับ อันนี้ก็ รู้วิธีมันเลยนะครับผมอ่าวิธีแขนขาด ก็จะไม่ให้ดู เอ่อคลิปการประกอบหรือว่าการรื้ออันนี้เลยนะครับผมผมต้องเอาเครื่องลงนะครับผมอันนี้ก็ ให้รู้วิธีวิเคราะห์ว่ารถเป็นอย่างนี้เราต้องคำนวณว่าบอกลูกค้าว่าแขนอาจขาดได้นะครับผมอันนี้ โอเคคลิปนี้ก็มีประโยชน์นะครับผมอ่าอย่าลืมกดติดตามกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนัดร้อยแปดด้วยนะครับผมและช่วงนี้ก็จะมีท่องเที่ยวเลยนะครับผมให้อย่าลืมไป อ่า ติดตามชมคลิปท่องเที่ยวด้วยนะครับผมให้กำลังใจกันนะครับเที่ยวสนุกด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็ มีสาระดีๆนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ